สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chatwa แน่ วันนี้นะครับอยู่กับ Game Darkstory ครับ ผมจะพาทุกท่านมาทำ quest skill หมู่เวลสามสิบ ก็เป็น quest ที่ทุกคนไม่ค่อยจะสนใจทำสักเท่าไหร่ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ เริ่มแรกเลยครับ เราก็ต้องหาไอเทมภารกิจเริ่มต้น ซึ่งหาได้จาก map แม่น้ำวังหานะครับ ก็ตีพวกโจรนินจาพวกนี้ไปครับ ได้แล้วนะครับคัมภีร์ของไอเทมภารกิจเริ่มต้น แล้วก็ double click ไปเลยครับ จะเริ่มทำภารกิจแล้ว ใช่ โอเค ก็ไปหา เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงกลาง map ตรงนี้นะครับ โอเค กูยองครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ ก็ต้องตามหากุญแจก่อนนะครับ ก็กุญแจเนี่ยสามารถตีได้จาก monster ที่อยู่แม่น้ำวังหานะครับ ก็นักรบพองสั้นก็ได้เหมือนกันครับ โอเค ได้กุญแจมาแล้วครับ ก็กลับไปหา เอ็น พี ซี เหมือนเดิม ไปคุย โอเค พอถึงแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ครับ เสร็จแล้วเราก็ได้กล่องมาแล้วใช่ไหม เอ้ย ได้กุญแจมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปหาหีบที่ทับอีซา ก็ let's go ทับอีซา ก็มาถึงทับอีซาแล้วนะครับ ก็ไปตามหาหีบกันดีกว่า หีบอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อ นี่หีบอยู่นี่ครับ จุดแดงๆ ตรงแมปเลยครับ ก็ไปหาหีบ ซ่อนอยู่ไว้ไหนวะ ก็คุยกับกล่องเลยครับ ใส่ชื่อภารกิจ เปิดหีบ ได้มาครับ คัมภีร์ร้อยกระบี่สังหาร แทน คัมภีร์ skill หมู่เวลสามสิบ ก็ double click เรียนไปเลยครับ ก็ต้องไปเรียน skill ที่ครูฝึก skill ก่อนครับ ไปเรียน skill กัน ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียน skill หมู่มาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาลองใช้กันเลยดีกว่าที่ทับอีซาครับ กดเลือกเป้าหมายก่อน ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้โห สวยงาม เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างสุดๆ ก็รออีกหลายวิอยู่กว่าจะใช้ skill ได้ครับ อีกรอบอีกรอบ กดเลือกเป้าหมายก่อนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest skill หมู่เวลสามสิบ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกด subscribe หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนกันครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ